เมื่อคืนที่บางแสนฝนตกหนักมากเลยครับ มีบ้านใครฝนตกบ้างหรือเปล่าครับไอการที่ฝนตกแบบนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่กำลังบอกว่าเรากำลังจะเข้าหน้าฝนกันอย่างจริงจังแล้วนะครับผมก็เลยจะชวนทุกคนเนี่ยครับมาเตรียมตัวรับมือกับหน้าฝนนี้ไปด้วยกันนะครับโดยที่จะมี checklist มาให้แล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมมินนะครับวันนี้นะฮะผมจะทำ checklist 10 อันดับนะครับที่ต้องเตรียมตัวก่อนรับมือกับหน้าฝนนะครับอันดับแรกครับเวลาฝนตกลงมาหนักๆเนี่ยฝนจะมาตรงหลังคาแล้วก็จะลงรางน้ำใช่ไหมครับสิ่งแรกที่ควรเช็คก็คือรางน้ำของเราเนี่ยตันหรือเปล่ามีใบไม้เข้าไปอุดอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันชำรุดเสียหายมีรั่วตรงไหนหรือเปล่าตรงนี้ให้รีบซ่อมเป็นอันดับแรกเลยครับเพราะว่าถ้าเราไม่ซ่อมนะครับพอเวลาฝนลงมาเนี่ยครับมันก็จะมาอุดตันแล้วมันอาจจะซึมเข้าไปตัวบ้านได้ถ้ารางน้ำของเราอยู่ชิดบ้านมาก หรือไม่ก็มันอาจจะแบบกระชอกออกไปที่อื่นได้นะครับอันดับที่2ครับรอบๆบ้านของเราเนี่ยผ่านมา 1 ปีเรามีแอ่งมีหลุมทำอะไรบ้างหรือเปล่าเราขุดหลุมปลูกต้นไม้หรืออะไรบ้างหรือเปล่านะครับเวลาฝนลงมาเนี่ยครับมันก็จะไปขังเป็นแอ่งๆไว้มันก็จะเป็นพื้นที่น้ำขังเพราะฉะนั้นเนี่ยครับจัดการกลบมันซะนะครับอันดับ3ครับบริเวณพื้นรอบๆบ้านเนี่ยที่มันมีตะไคร่เวลาฝนตกขึ้นมามันจะลื่นฮะเพราะฉะนั้นรีบไปขัดจะได้ปลอดภัยนะครับเวลาเดินฝนตกพื้นเปียกๆเนี่ยครับเราจะได้ไม่ลื่นครับอันดับที่4ครับต้นไม้รอบๆบ้านของเราเนี่ยครับเวลาฝนตกลงมาเนี่ยลมมันก็จะมาด้วยลมพัดแรงมากกิ่งไม้เนี่ยครับมันก็จะสวัดมันก็จะสั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็จะมีโอกาสที่กิ่งไม้เนี่ยมันจะหักได้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้เรียบร้อยครับไม่ให้กิ่งไม้เนี่ยมันมีโอกาสสะบัดหรือสั่นมามีผลกระทบกับตัวบ้านของเรานะครับอันดับที่5ครับท่อระบายน้ำรอบๆบ้านเนี่ยครับบ้านเกือบทุกหลังเนี่ยครับเขาก็จะมีท่อระบายน้ำรอบๆบ้านลองไปเช็คดูนะครับเปิดฝาท่อเปิดไอ้บ่อแมนโฮเล็กๆเนี่ยครับดูว่ามันตันหรือเปล่าถ้ามันตันรีบทะลวงให้เรียบร้อยเลยครับเพราะเวลาฝนตกลงมาเนี่ยปริมาณน้ำฝนมันเยอะถ้าท่อตรงนี้ครับมันตันมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยระบายออกไปไม่ได้นะครับอันดับ6ครับผนังของบ้านครับดูดีๆครับว่ามันมีรอยร้าวรอย crack ตรงไหนหรือเปล่าฮะถ้ามันมีก็รีบอุดซะครับใช้ PU หรือว่าปูนซ่อมโครงสร้างเนี่ยครับอุดรอยต่อตกแต่งให้เรียบร้อยครับเวลาฝนมามันก็จะได้ไม่สาดนะครับอันดับ7ครับเราลองทบทวนดูครับว่าหน้าฝนที่แล้วเนี่ยครับมันมีเอฟเฟกต์อะไรกับบ้านเราบ้างนะครับอย่างเช่นช่องหน้าต่างบางช่องเนี่ยครับที่มันโดนฝนสาดจัดๆเนี่ยมันรั่วมันซึมหรือเปล่ารีบๆซ่อมนะครับถ้ามันซ่อมไม่ได้เนี่ยเราก็ทำกันสาดคุมไปเลยนะครับเพื่อให้เวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันก็สามารถโดนกันสาดแล้วก็ระบายน้ำออกไปได้นะครับอันดับ8ครับเฟอร์นิเจอร์ที่ตากฝนอยู่เนี่ยครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ย้ายเข้ามาในบ้านได้นะครับมันจะได้ลดการเสื่อมสภาพของเฟอร์นิเจอร์ลงนะครับอันดับ9ครับไอ้พวกสายไฟที่มันมีโอกาสจะถูกน้ำอยู่รอบๆบ้านเนี่ยครับไฟสนามไฟสวนอะไรพวกนี้ลองเก็บเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับอย่าไปปล่อยให้มันแช่น้ำฝนนะครับเพราะมันจะมีอันตรายมากๆเลยนะครับอาจจะโดนไฟฟ้าดูดได้ครับและอันดับ10ครับหน้าฝนเนี่ยเป็นเรื่องดีมากเลยที่เราจะเริ่มปลูกต้นไม้ใหม่กันนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำเองเวลาเราปลูกต้นไม้ใหม่เนี่ยเราทำค้ำยันดีๆพอฝนมานะครับต้นไม้ก็จะชอบน้ำมากใช่ไหมมันก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับอันนี้นะครับก็เป็น 10 เรื่องนะครับให้เพื่อนๆไปช่วยกันเช็คว่าบ้านของเราเนี่ยทำครบทุกอย่างหรือยังครับถ้าทำครบแล้วเนี่ยเราก็ผ่านหน้าฝนไปด้วยกันนะครับแล้วลองดูนะครับว่าถ้ามีอะไรขาดเหลือก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับว่าอะไรที่ควรเช็คเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ฟังจนจบแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ